สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ มาถึงรอบลาวพัฒนาแล้วนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ รอบที่ผ่านมาได้5741ได้5เห็นไหม ร้อนจัง ร้อนจัง ร้อนมากนะ กินน้ำแบบเปลือง มา ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะทุกคนนี่ อ่านดูนะ หุ้นรอบโลกนะคะ หุ้นรอบโลกนะคะ คุ้มมากนะคะทุกคน ลองเข้ามาดูนะคะ ว่ามันคุ้มมากๆเลยนะฮะ ตั้งใจจะลงดาวโจนส์ให้นะทุกคน ทำไมอ่ะ
มันตกไหมใช่ไหม มันตกไหม ดีแล้วต้นไม้จะได้นะ
ฝนตก ฝนลงเม็ด ตอนนี้เลยนะเนี่ย
เหรอ
ฝนตก
ดีแล้วดีแล้วมันได้
นี่ สลับเอานะทุกคน 991 หรือว่า 990 นะ อุ๊ย ขาตั้งกล้องทำเรื่องอีกแล้ว <laughs> จะ27หรือ12ดีทุกคน 27ได้ไหม119900แก้วชอบ22 77ค่ะ88ไหม แก้วชอบ22 ชุดแก้วชอบเองนะอันเนี้ยไม่รู้ใครนะแต่แก้วชอบเอง4123จ้า เดี๋ยวก่อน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  สองมาแล้วสองมาแล้วสองมาแล้ว จะเอาอะไรดีอ่ะ4704เหรอ นี่หนูชอบ แก้วชอบนะคะนี่คือแก้วชอบชอบชุดไม่เคยมาหรอกแต่ชอบ10 14 17 51 54 58 5มาแล้วใช่รอบที่แล้ว1ต้องมาวันนี้1ต้องมา ต้องไปดูตำราลาวก่อนนะทุกคน ว่า19นี่เป็นเลขของอะไรนะทุกคนแป๊บหนึ่ง เที่ยวหน้าก่อนนะหนูจะไปทำตำราใหม่ให้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่อยากเปิดไฟมันร้อน อันเนี่ยจะเป็น16หรือจะเป็น97เราก็ไม่รู้นะ จะเป็น16หรือจะเป็น97ก็ไม่รู้นะคะเนี่ยทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนขอให้โชคดีนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอะไรพิเศษออก102เหรอ อะไรอ่ะ102เราของเรายังไหมจะเป็นลมนะจะเป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว3หน่อย ฮู้ฮู้ฮู้3ตัวแตกอีกแล้วจ้าแต่ว่าต้องวินเรานะ กาชาติ1758รวยจบประมาณนี้อ่ะขอให้โชคดีนะคะ อันนี้ลาวพัฒนานะคะ